สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุ้ง RegentHome Car นะคะ แล้วก็มาพบกับ Toyota REVO 2.4G นะคะ ปี 2019 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเนาะ ตัวโฉมหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota เลยนี่แล้วก็มีโครเมียมตัดด้วยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอกเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันดีกว่า ตัวนี้นะคะมาพร้อมแม็กขอบ 17 นิ้วเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นยางใหม่ด้วยนะ ยางปี 20 22 ค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะ แล้วก็ ยางปี 22 เห็นไหม ตัวนี้ขอบ 17 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าตัวนี้ แล้วก็มีบันไดด้วยนะลูกค้าบันได ตัวรีโวมันเป็นยกสูงอะเนาะ มันก็จะต้องมีบันไดเวลาขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า เหมือนแบบ นี่ข้างหลังนะคะ ลูกค้านี่ตัวนี้ข้างหลัง ตัวข้างหลังนะคะ ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะบันไดใช่ไหมตัวเหยียบตรงนี้ค่ะ มันจะมี park sensor ด้วยนะคะ ลูกค้า2จุด นี่จุด แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยเนาะ ไฟตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟท้ายมันจะเป็นของโรงงานอยู่แล้วเนาะแล้วก็แม็กไลเนอร์ลูกค้าเดี๋ยวเปิดแม็กไลเนอร์ให้ดู แม็กไลเนอร์คือไม่ได้ผ่านการใช้งานเยอะ คือยังสวยอยู่เลยลูกค้าเห็นไหม และตัว G นะคะ ข้อดีเขาคือมีกล้องถอย นี่ กล้องถอยของตัว G เนาะ ปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับภายในนะคะของ Toyota REVO 2.4G ปี 2019 คันนี้นะคะ พวงมาลัยมาแบบ Multi Function นะคะลูกค้ามีรับสายวางสายหรือว่ากดสามารถพูดกับ Siri ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีจอมีกล้องถอยนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับแล้วกลัวแบบถอยยากถอยอะไรตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ส่วนเบาะเนาะเบาะมาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นด้ายขาวเนาะและยังแถมปรับไฟฟ้าสำหรับคนขับได้ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากได้เกียร์ออโต้เนาะตัวนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าโหมดสปอร์ตด้วยเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็มี Econ Mode กับ Power Mode ให้ด้วยเนาะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายหลังกันดีกว่า ส่วนข้างหลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะมี ISOFIX นะคะ ไว้ใส่คาร์ซีทสำหรับเด็ก แรกเกิดได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ต้องนิยมใส่เนาะเพราะเด็กอ่อนใส่ได้ก็คือใส่ได้2ที่เลยปกติรถกระบะบางคันอาจจะไม่มีนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์หลังให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่นั่งหลังเนาะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้ายขาวเหมือนกับข้างหน้าเลยเนาะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาคร่าวๆกันดีกว่าค่ะ สำหรับ Toyota REVO 2.4G ปี 2019 คันนี้นะคะ ราคาตั้งอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดเลยถึง 30,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่หมื่นหลักร้อยเท่านั้นค่ะสำหรับใครสนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ วันนี้กุ้งต้องลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัพคลิปใหม่ให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ